โจสวัสดีครับ พบกับเคโคกโพสองคู่ซี้วันนี้ ผมสองคน วันนี้ผมสองคนจะพาทุกคนไป ชม ธรรมชาติ หรือว่าความงาม ของวัดที่สวยติดอันดับต้นๆของจังหวัดสงขลา วัด ที่ตั้งอยู่ที่อำเภอสะบ้าย้อยจังหวัดสงขลา เป็นความงามที่ธรรมชาติรังสรรค์และสวย สวยมาก เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆ ไปชม ให้เต็มอิ่ม เพื่อนๆไปชมกันพร้อมๆกันเลย Let's go ตอนนี้เราก็กำลัง
คุยเลย
ขี่รถไปนะครับผม ไปดูความงามของวัด ถ้ำตลอดนะครับผมตอนนี้ เราสองคู่ซี้ครับกำลังอยู่บนรถนะครับรถคู่ใจครับผมนี่ครับผม มีเซเว่นด้วยนะครับผมคูหานะครับผม นี่ครับผม นี่นะครับผมดูธรรมชาติหุบเขานะครับผม เส้นทางนะครับผมที่สวยนะครับผมธรรมชาติได้รังสรรค์ขึ้นมานะครับผม สวยงามมากนะครับผม ทางไปวัดถ้ำตลอดนะครับผม ที่สวยอันดับต้นๆของจังหวัดสงขลานะครับผม ดูครับผม ดูครับความงามครับผมดูภูเขาครับผม ธรรมชาตินะครับผม สวยมากครับ ธรรมชาติสมบูรณ์นะครับผม นี่ทางไปถ้ำตลอดครับ
เออทำไปครับ
เดี๋ยวไปเจอที่หน้าวัดถ้ำตลอดเลยครับผมนี่ครับ ทางไปวัดถ้ำตลอดครับตอนนี้รถบล็อกคู่ใจของเราครับน้ำมันหมดนะครับผมนี่เราเติมก่อนครับเติมน้ำมันก่อนครับ เติมน้ำมันก่อนครับ เติมน้ำมันก่อนครับ ไปเที่ยวที่วัดกันไป ครับดู ภูเขาครับผม
ทิวทัศน์ทิวทัศน์
ทิวทัศน์ก่อนไปทางเส้นทางไปวัดถ้ำตลอดนะครับผม นี่ครับผมตอนนี้เรา เขาเราเรียกว่าถ้ำเพลิงนะครับตรงนี้ สวยงามดูครับ ธรรมชาติที่รังสรรค์ ความงาม ของตลอดสายวัดถ้ำตลอดของเรานะครับผม สวยมากเลยครับผม มีนกเยอะแยะมากมายนะครับผม ธรรมชาติธรรมชาติล้วนๆเลยนะครับผม นี่ตลอดครับผมที่หน้าวัด ตลอดเลย Let's go ถ้ำตลอดครับผม ตอนนี้ครับ ตอนนี้เราถึงบ้านใต้นะครับผมบ้านใต้นะครับผมธรรมชาตินะครับผม สวยงามมากนะครับผม เส้นทางอุดมสมบูรณ์นะครับผม สัตว์เยอะแยะมากมายนะครับผม ต้นไม้ภูเขา ธรรมชาติได้รังสรรค์นะครับ ดูหน้าครับผม หน้าผาด้านหน้านู้นภูเขาด้านหน้านะครับผมสวยงามมากเลยนะครับผม ธรรมชาติที่สวยนะครับผมเอาเราไปเจอที่วัดเลย Let's go
อ้าวเริ่มแรง
นี่ครับนี่ตอนนี้ใกล้จะถึงวัดถ้ำตลอดนะครับตอนนี้เราผ่านหน้าโรงเรียน ถ้ำตลอดนะครับผม ใกล้จะถึงวัดถ้ำตลอดนะครับ ไม่ไกลแล้วนะครับผมดูธรรมชาตินะครับ รังสรรค์ ความสวยงามครับผม ครับตอนนี้ เราก็ถึงแล้วนะครับผมวัดถ้ำตลอดครับผม เดี๋ยวเราก็จะพาทุกคนไปชมไปดูด้านในของตัววัดกันครับผมว่าจะงามขนาดไหนครับผมด้านในจะเป็นธรรมชาติขนาดไหนสวยขนาดไหนเดี๋ยวไปชมพร้อมๆกันเลยครับผม Let's go อ๋อตอนนี้ครับผมเราก็ กำลัง ถึงแล้วนะครับผมวัดถ้ำตลอดครับผม ดูครับผมดูความงามนะครับผม ความงามของวัดถ้ำตลอด ว่าสวยขนาดไหนครับผมทุกคนตามผมมาเลยครับผม ผมจะพาไปชม ความสวย วัดถ้ำตลอดครับ ดูครับ ดูครับผมดูวิวครับผม สวยจริงครับผมที่นี่สวยจัดเลยผมขอบอกว่าสวยจริงๆ ที่นี่ครับผม สวัสดีครับทุกคนตอนนี้ เราถึงแล้วนะครับผมวัดถ้ำตลอด เดี๋ยว เคโคกโพสองคู่ซี้จะพาทุกคนไปชม ไปดูความงามของวัดถ้ำตลอดนะครับผม ว่าจะสวยขนาดไหน ว่าจะจัดขนาดไหน ผมบอกเลยว่าสวยจริงๆครับผมที่นี่วัดถ้ำตลอดครับผม อำเภอสะบ้าย้อยจังหวัดสงขลานะครับผม เดี๋ยวตามผมมาเลยครับผมจะพาไปชมไป เดินตามกันมาเลย ดูเลยนะครับผม เดี๋ยวผมพามาชมนะครับผม ความสวยของที่นี่ สวย สวยมากครับผมนี่ครับผม เก่าแก่หมดเลยแล้วครับผมนี่ สวยจริงๆครับผม ปลาเยอะแยะมากมายนะครับผม เดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับผม ดูปลาครับผมดูปลาเลยทุกคน ดูครับผม นักท่องเที่ยวนะครับผม กำลัง มาให้อาหารปลานะครับผมสายบุญนะครับผมเชิญเลยนะครับผมมาเที่ยววัดถ้ำตลอดนะครับผม ผมเชิญทุกคนเลยนะครับผมสายบุญ ลอง เอาเลยครับพวกเราถึงแล้วครับผมตอนนี้เดินเดินมาเลยครับผมตอนนี้เรากำลังถึง ทางเข้านะครับผมตอนนี้นะครับผม ยักษ์กำลังเฝ้าถ้ำอยู่นะครับผมที่นี่ครับ ดูเลยครับทุกคนสวยมากครับผมนี่ นี่ครับผมวัดถ้ำตลอดของเราเนี่ยครับผม สวยจริงๆเลยครับ โอ้ตากล้องถ่ายเลยครับผม สวยสวยมากเลยครับผม วัดถ้ำตลอดของเรานะครับผม นี่ครับผม สวยจริงๆนะครับผมนี่ครับชมเลยครับผมวัดถ้ำตลอดของเรา ครับสวยจริงๆเลยครับผมดูครับผม ดูครับผมดูความใหญ่ของยักษ์ครับผมโอ้สูงสูงมากเลยครับผม สวยจริงๆครับผมวัดถ้ำตลอดครับผม เดี๋ยวผมจะพาไปชมด้านในกันครับผม
ไปชมด้านในกัน
ตามผมมาเลยครับผม
ด้านในกัน
ชมด้านในกันต่อเลยครับผม
ครับ
อ๋อเดี๋ยวไปต่อที่ ด้านอื่นเลยครับผม เดี๋ยวไปเจอกัน โอ้ย งามเลยครับผมนี่ครับวัดถ้ำตลอดของเรานะครับผม เส้นทางอาจจะอยู่ไกลไกลสักหน่อยนะครับผมแต่ถ้าทุกคนได้มาชมมาดูแล้วทุกคนจะติดใจนะครับผม ว่า ถ้ำตลอดของเราหรืออำเภอสะบ้าย้อยของเราก็มีวัดที่สวย ที่งามนะครับผมติดอันดับต้นๆของจังหวัดสงขลานะครับผมผมอยากจะเชิญชวนให้ทุกคนครับผมสายบุญครับผม มาเที่ยวมาชมครับผม ดูความงามนะครับผม เส้นทางผมบอกเลยว่าอาจจะอยู่ไกลนะครับผมแต่ทุกคนได้มาดูแล้วรับรองเลยครับผม ว่าประทับใจแน่นอนเลยครับผม ครับดูเลยครับผม ครับผมดูเลยครับธรรมชาติรังสรรค์นะครับผมหินหอกหินย้อยนะครับผมสวยงามมากเลยครับผม นี่ครับผมวัดถ้ำตลอดของเรานะครับผม นี่ครับผมความงามเกิดจากธรรมชาตินะครับผมดูครับ
อืม
สวยมากเลยครับผม
นอน
ใครที่ ชอบ ทำบุญชอบเที่ยว ชอบผจญภัยหรือชอบ อะไรต่างๆนานานะครับเชิญมาท่องเที่ยวได้เลยนะครับผมวัดถ้ำตลอดของเรานะครับผม ว่าสวยอลังการจริงๆเลยนะครับผม ดูครับความสวยของเขาครับผม นี่บรรยากาศ
นี่ครับ
ที่
หินย้อยครับหินย้อย
ที่ผม สองคนเพื่อนคู่ซี้นะครับ มาถ่ายนะครับผม ยามเย็นนะครับผมบรรยากาศยามยามเย็นนะครับผม นี่ครับดูครับผมดูน้ำครับ นี่ครับหินงอกหินย้อยครับดูน้ำนะครับ
ย้อย
สวยมากเลยครับผม ดูครับผมความสวยครับผมทุกคนดูเลยครับ สวยจริงครับผม นี่ครับผม
สวย
นี่ครับ นี่ครับผม ผมในฐานะคนอำเภอสะบ้าย้อยนะครับผมก็เลยพาทุกคนมาเที่ยวนะครับผม นี่ครับผม เคโคโค สองคู่ซี้นะครับผม อยากจะฝากให้ทุกคนติดตามชมติดตามให้กำลังใจครับกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งและกดติดตามพวกผมสองคนด้วยนะครับผม เพื่อจะทุกคนจะไม่ได้ พลาดคลิปนี้นะผม และพวกผมก็จะพาทุกคนไปเที่ยวไปดูไปชมนะครับผมความงาม ต่างๆนานาหลายๆที่นะผมพาไปชมไปเที่ยวไปกิน พาไปทำอะไรหลายๆอย่างนะผมวันนี้ผมก็พามาเที่ยวนะผมดูครับผม สวยจริงๆเลยครับผม นี่บรรยากาศยามเย็นนะครับผม
สวยครับ
ถ้ายามเช้า จะสวยกว่านี้อีกนะครับผม นี่ครับ นี่บรรยากาศยามเย็นนะครับผม
อืม
เออตอนเย็นนะครับผม นี่ครับดูครับด้านหลังนี่ก็ธรรมชาติเหมือนกันนะครับผม ดูครับบรรยากาศยามเย็นนะครับ ฝนเพิ่งตกเสร็จนะครับตรงนี้ดูเลยครับทุกคน เป็นทางครับผม โอ้ยธรรมชาติจริงๆเลยครับผม สวยจริงผมขอบอก
นี่ครับสวยจริง
นี่โอ้เย็นเลย
ต้องมาดูด้วยตัวเองนะ
โอ้ยทุกคนต้องมาดูมาชมด้วยตัวเองนะครับผม
โอ้สวย
อยากจะถ่ายทอดความงามความสวยให้เพื่อนๆได้ดูนะครับผม
โอ้
โอ้โห สวยจริงผมขอบอก
หวานเลย
งาม
นู่นฟังนู่นสวยนั่น
มาเลยครับผมติดตามมาเลยนี่ครับเส้นทาง โอ้ยสวยมากครับผม มาเลยครับมาเลยมาเลย
สวยครับ
ตามมาเลยครับ ตามทีพวกโคสองคู่ซี้มาได้เลย ตากล้องก็กีโคโคนะครับผมตากล้องของผมกีโคโค ฝาก YouTube ของเราสองคนไว้ด้วยนะครับผมช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วย กดกระดิ่งด้วยนะครับผมติดตามคลิปต่อๆไปของผม ผมก็จะพาไปเที่ยวไปกินไปทำอะไรหลายๆสิ่งหลายๆอย่างนะครับผม ที่ผม อยากจะทำ นี่ครับโอ้โหสวยมากครับ นี่ครับ สวยจริงครับผม นี่ครับผมบรรยากาศยามเย็นครับผม อืมตอนเย็นครับผม
สวย
อืมถ้าใครชอบบรรยากาศอากาศสดชื่นก็มาตอนเช้าๆนะครับผม หมอกก็จะเห็นหมอกเห็นอะไรนะครับผมตอนเช้าๆอากาศก็จะดีนะครับผม นี่ครับผม สวยผมก็บอกสวย สวยมากครับผม โอ้ยสวยมากครับผม ทุกคนดูเลยครับสวยจริงๆนี่ครับ ธรรมชาติทั้งนั้น นี่ ดูครับทุกคน นี่ครับหินงอกหินย้อยครับผมทำตลอดนะครับผม สวยมากเลยครับผม ดูครับทุกคนธรรมชาติล้วนๆนะครับผม สวยจริงผมขอบอก นี่ครับผม สวยมาก อยากให้ทุกคนมาดูมาชมด้วยตัวเองครับผมมาท่องเที่ยวนะครับผมวัดถ้ำตลอดนะครับผม ดูครับผม ฝากวัดถ้ำตลอดของเราไว้ด้วยนะครับผมอยากให้ทุกคน ช่วยมาชม ความงามกันด้วยครับผมสายบุญก็เชิญครับผม มาดูกันนะครับ มาดูมาติดตามกันนะครับผม
อืม